สวัสดีครับผมอ๋องนะครับผมมาอัปเดตกันหน่อยหลังจากที่ห่างหายไปนาน ช่วงนี้ก็อยู่ที่เชียงรายนะครับแล้วก็ทำอาชีพเป็นช่างภาพครับรับถ่ายภาพอาหารแล้วก็สินค้านะฮะอยู่ที่เชียงรายก็เนิบๆเรื่อยๆสบายๆดีนะครับก็มีอาจจะมีเป็นบางช่วงที่มีในเรื่องของฝุ่นเข้ามานะฮะอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไปนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมมีลูก2คนนะครับ เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรกันก็จะบันเทิงนิดนึงเวลาไปไหนมาไหนแล้วก็เวลาช่วงทำงานเนี่ย นะครับก็เด็กกำลังซนวัยกำลังซนก็ทำให้อาจจะไม่ค่อยสะดวกบ้างในการอัปเดตอะไรที่จะถ่ายอะไรเพิ่มเติมก็เลยอาจจะห่างหายไปบ้าง แต่ก็มีอัปเดตผลงานทาง โซเชียลมีเดียอย่างเช่นพวก Facebook Instagram บ้างแล้วก็ ที่เห็นบ่อยๆส่วนใหญ่จะเป็น short clip ทาง TikTok นะครับที่ทำสั้นๆเล่นๆลงไปหลักๆตอนนี้ก็คือของถ่ายภาพอาหารกับสินค้านะครับเรื่องภาพอาหารนี่ก็คือจะรับถ่ายตามร้านอาหารในโซนเชียงรายแล้วก็ภาคเหนือเป็นหลักนะครับผมอยู่เชียงรายไงเวลาเราไปไหนมาไหนมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับจริงๆต่างจังหวัดก็รับนะแต่ว่าจะมีในเรื่องของ budget ค่าเดินทางเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะก็อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกเลย ส่วนเรื่องสินค้านะครับก็ง่ายๆเลย ก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถส่งสินค้ามาให้ผมถ่ายได้นะฮะ การทำงานหลักๆส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเกิดเป็นภาพอาหารนะครับผมก็จะไปถ่ายที่ร้านอาหารเลยแทบจะไม่ได้ถ่ายที่บ้านเลยจะถ่ายอยู่ที่ร้านอาหารเป็นหลักก็ หน้างานเลยครับผมก็ถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงลูกปิดเทอมอะไรเงี้ยก็จะพาลูกไปด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดถ่ายงานสตูดิโอของรุ่นพี่ที่ไปเช่าใช้อะไรใช้อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะพาเด็กๆไปด้วยได้ส่วนใหญ่อะจะพาลูกไปเพราะว่าคนที่จ้างงานส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่นกับลูกด้วยนะฮะเด็กๆนะเนาะตามภาษา นอกเหนือจากงานถ่ายภาพอาหารสินค้าแล้วอะตอนนี้ผมก็ฝึกถ่ายภาพคนอยู่ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโปรเจกต์มากกว่าโปรเจกต์ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับพยายามจะตั้งโจทย์ให้ตัวเองแล้วก็ชอบอะไรอยากถ่ายอะไรอย่างช่วงก่อนนะครับลูกจะชอบเรื่องม้าไปขี่ม้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นฟาร์มของเพื่อนที่รู้จักกันแล้วก็คุณครูพี่ท็อปนี่คือครูฝึกนะฮะจะเป็นเพื่อนกับผมเนี่ยแหละแล้วก็ชอบเอาลูกนะฮะไปขี่ไปสัมผัสกับม้าทีนี้ผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาอยากถ่ายม้านะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปฝึกถ่ายนะครับต้องบอกเลยว่า ม้าเนี่ยค่อนข้างถ่าย ยากนะฮะสำหรับม้าที่ไม่เคยเจอแฟลชเลยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปกับแฟลชอยู่แล้ว อ๋อสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะที่อยู่เชียงรายนะครับและอยากฝึกขี่ม้าเพื่อปรับบุคลิกภาพหรือว่าเด็กๆมีลูกนะครับเด็กๆอยากขี่ม้านะครับก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้นะติดต่อเข้าไปได้เลยนะอยู่ที่เชียงรายนี่แหละนะครับครูฝึกเก่งใจดีนะครับ สำหรับใครที่เบื่อเมนูเล่มเก่าแล้วอยากได้เมนูเล่มใหม่นะครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับก็คือเข้าไปชมผลงานได้ก่อนนะครับทาง Facebook แฟนเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Thana Film นะฮะ พี่ๆที่อยู่เชียงรายหรือว่าโซนภาคเหนือก็สบายหน่อยเดินทางกันง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดอยู่ทางโซนกรุงเทพอะไรน้องก็ขอ budget เพิ่มนิดนึงนะจ๊ะส่วนสินค้านะครับก็สามารถส่งมาถ่ายได้เลยนะครับง่ายๆเลย อยู่บ้านหลักๆแล้วนอกเหนือจากถ่ายรูปก็ทำงานบ้านครับ
หน่อยเบิร์นหน่อย
เร็วมาก
แล้วก็พยายามจะทำตัวเป็นสามีที่ดีนะครับ <laughs> ด้วยความที่เราเป็นช่างภาพอาหารเนาะเราชอบถ่ายภาพอาหารอะไรเป็นประจำอยู่แล้วเงี้ยบวกกับความที่เป็นคนชอบกินอาหารด้วยก็จะอยู่บ้านก็เลยลงทุนนิดนึงฮะทำกับข้าวทำอาหารให้ลูกกับแฟนกินนะครับ เมนูหลักๆส่วนใหญ่ผมจะชอบกินเส้นอ่ะก็จะเป็นพวกแบบพาสต้าอะไรพวกนี้เป็นหลักล่าสุดก็มีเมนูข้าวผัดงี่เง่านะครับ เมนูนี้มีที่มาคือ
นี่ครับ ข้าวผัดงี่เง่าฮะ ทุกครั้งที่หนูงี่เง่าพี่จะผัดข้าวแบบนี้ให้หนูกินนะ enjoy ฮะ
สุดท้ายนะครับเขาก็กินจนหมดครับแล้วเขาก็หายงี่เง่าครับ ตอนนี้อยู่เชียงรายก็ไกลนะอยู่เชียงรายถามว่าไกลไหมมันก็ไกลเหมือนกันแต่ ก็จะไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่นะครับนอกเหนือจาก ลูกๆเด็กๆแล้วก็จะมีพบปะเพื่อนๆพี่ๆบ้างแต่ที่ นานๆทีเจอกันอะไรกันส่วนใหญ่จะเป็นไอ้เจ้าเกตนะฮะก็พาน้องกินมาเล่นมาอะไรที่บ้านมานอนค้างกันมาเล่นสนุกกันที่บ้าน ตอนกลางวันเราก็พาเด็กๆไปเที่ยวกัน ครับปีนี้ก็นะครบรอบ20 ปีแฟนฉันแล้วเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงว่ามีโปรเจกต์อะไรไหมในช่วงปลายปีนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ยังคอยติดตามกันอยู่แล้วก็ยังจำกันได้นะครับแม้ว่าจะผ่านมาเนี่ยปีนี้เขาปีที่20แล้วยัง จำภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันได้แล้วก็ยังชื่นชมแล้วก็คอย support สนับสนุนพวกเราห่างๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง Thana Film นะครับก็กด Subscribe ได้เลยนะแล้วพบกันอัลบั้มหน้าครับผม